นี่ทุกคนน่ารักปะเดี๋ยวจะโทรหาทุกคน ทุกคนขอเบอร์หน่อยสิ ไม่ต้องทำเหมือนแบบละครสมัยก่อนที่แบบเขาใช้โทรศัพท์พับแล้วก็แบบเธอเธอขอเบอร์หน่อยสิ ทุกคนรู้ป่ะหนูหนูทันใช้โทรศัพท์พับด้วยนะทุกคน ตอนปหนึ่งอ่ะหนูใช้โทรศัพท์พับแล้วก็ใช้แบบตอนปสามอ่ะใช้ลอลิปอปอะทุกคน <laughs> ยังมีอยู่เลยในห้องอ่ะ โมเน่การละคร <laughs> โมเน่การละครหนึ่ง โทรหาใครดี สมัยนี้เขาโทรไลน์กันแล้วโทษที ขอโทษ ก็เรามีแค่นี้อ่ะ เป็นอะไรนี่ หนูบอก หนูบอก ทันโทรศัพท์พับพี่ก็รู้สึกเด็กลง ไม่ทุกคนเด็กไง ทุกคนเด็กอยู่แล้ว ทำไมทุกคนเด็กอยู่แล้ว หนูเกิดทันแล้วหนูได้ใช้ด้วยนะทุกคน ทุกคนต้องภูมิใจนะ หนูเกิดทันแบบโฆษณาโทรศัพท์พับด้วยนะทุกคน ขอไฮไฮห้าอ่านไม่ได้ทุกคนอ่านไม่ได้ ขอไฮห้าหน่อยครับ มีไหม อืมข้ามข้ามข้ามเรื่องนี้ดีกว่า รู้จักขอพินเปล่า พินอะไรนี่ พินเทเรสเหรอคะ ไม่รู้เหมือนกัน ขอพินคืออะไรทุกคน